การปฏิบัติอะไรก็ตาม การปฏิบัติอะไรก็ตาม ถ้าเราทำตามอย่างเดียว คอยทำตามอย่างเดียว มันคือคุกหรือตารางของเสรีภาพและศัตรูของความเจริญ
โอเค ถ้าเราตามอย่างเดียวมันคือคุก
ใช่ ใช่
ของเสรีภาพ
ครับ
โอ้โหคำนี้แบบต้องใช้เวลากับมันสักนาทีหนึ่งคุกของเสรีภาพ คือมีเสรีภาพแต่เป็นคุก
อืม ใช่
และจำกัดความเจริญของตัวเอง
ใช่ อืม ในทุกๆเรื่องนะ ในการปฏิบัติทุกๆเรื่องนะ ไม่ใช่แค่แบบเรื่องการงานหรือเรื่องการเรียนหรืออะไรอย่างเดียว
ค่ะ
คือทุกๆเรื่องเลย
อือฮึ
บางทีการทำตามในเบื้องต้นก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะ แต่ทำตามทุกอย่างโดยไม่คิดอะไรเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม
เออ
เข้าใจ เพราะว่าการทำตามทุกอย่างโดยไม่คิดเนี่ย ในเชิงหนึ่งมันเหมือนกับว่าเราไม่ฟังตัวเองเลยอะ
อืม
เออปอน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 จำได้ว่าสมมตินะบ้านปอนขายแบบสินค้าเพื่อสุขภาพอย่างเงี้ย แล้วมีคนเข้ามาบอกว่าอุ้ยเพื่อนกินตัวนี้แล้วดีมาก สมมติลดน้ำหนักผอม burn สวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ทำตามเขา แต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม
เพราะว่าเราเราไม่เคยสังเกตตัวเราเลยว่าจริงๆแล้วเราถูกกับยาตัวไหนหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นที่พี่วีบอกว่าเนี่ยมันปิดกั้นความสำเร็จความเจริญ ก็คือว่าเพราะทุกคนมีวิถีเป็นของตัวเองไหมอ่ะ
อืม ใช่ แล้วถ้ามองภาพกว้างกว่านั้นนะครับ สมมติมีคนเห็นพี่ปอนเป็นไอดอลเนาะ
อืม
ว่าโอ้ยทำนู่นได้เก่งนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็มาถามพี่ปอน
ค่ะ
แล้วพี่ปอนก็เล่าให้ฟังว่าอ๋อสิ่งที่พี่ปอนทำได้เพราะอย่างนี้นะ เพราะหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วคนคนนั้นเอาไป
อืม
copy paste เลย ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ค่ะ
แล้วมันจะสำเร็จเหมือนพี่ปอนไหม
อืม
ก็ไม่นะ
เหตุปัจจัยไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มัน copy paste ไม่ได้ครับ
พอเข้าใจ